ฮัลโหล มะปรางกิมหลีนะคะ ทุกคนจะงงว่า เอ๊ะ ใครคือมะปรางกิมหลี เอ้ยแก เราลืมกุญแจรถอะ ฮัลโหลเอาใหม่ เมื่อกี้ลืมกุญแจรถ เอาใหม่ กุญแจรถหมูเน่า ฮัลโหล มะปรางกิมหลีนะคะ เป็นใคร เป็นแม่ค้าขายข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ตลาดคลองหมาเน่าตำบลบ้านสิงห์โพธารามราชบุรีนะคะ ร้านจะหยุดทุกวันพระนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระ เราก็จะได้เวลาไปตะแลดแต่แต่กัน วันนี้ก็อาจจะไม่หลายเหตุการณ์เหมือนวันพระที่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไป เมกะบางนา แต่เราจะไม่ผ่าน พระรามสองนะ มีความเชื่อว่าเราจะไม่ผ่านเราจะยอมอ้อมนิดนึงไม่ยอมอ้อม เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระก่อนด้วย
นี่ไงเดี๋ยวเซ็นทรัลเปิดแล้วอ่ะ
แวะไหว้พระก่อนด้วย โอเค ไปก่อนไปก่อนไปก่อน วันนี้เราจะไปเมกาเมกา เมกา แต่หิวไหม เธอทำไมกลิ่นน้ำมันมันหอม เราโรคจิตเหรอ ไม่ดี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 
น้ำค่ะ
เขาบอกว่าดมน้ำมันไม่ดีแต่ทำไมเรารู้สึกหอม แต่ว่าไม่ได้ดีเว้ยมันเป็นสารระเหย
แล้ววันนี้จะไปกินอะไรดี
ไม่รู้แต่ว่าต้องไปไหว้พระก่อนที่วัดพระประตูแล้วกันนะเดี๋ยวเราผ่านวันนี้วันพระ
คือจะเข้าได้ไหม
เข้าได้
ทำไมอ่ะ
ค่ะ เข้าได้เข้าได้เข้าได้ อ่ะไม่ทัน เติมน้ำมันเสร็จที่วัดพระประโทนนะ เดี๋ยวแวะไหว้พระทำบุญสักแป๊บ เทียนไม่ต้องใส่ ลมพัดอะ
อืม อันนี้เป็นมืออะ มีแบงค์20ป่ะเราอ่ะ ป้าขอ20ให้หลาน
ได้ได้ได้
ไม่มีเลยเอามา
อันนี้เราผ่านวัดพระประโทนนะคะ เราแวะทำบุญที่วัดพระประโทนก่อนหนึ่งแมตช์ ก็วันนี้วันพระ ปกติก็จะไปทุกๆวันพระอยู่แล้วนะคะ แค่นี้แล้วก็ทำบุญประมาณ5 นาที ไม่ถึงแล้วก็ไปเที่ยวได้ <laughs> ที่เหลือก็ตะแลแต่แต่ได้ เฮ้ย ดูรองเท้าหนู
เช้ามาก
ไป
น้ำเพื่อน
ใครหิวมั้ง
หนู
ลงมาซื้อเกี๊ยวซ่าในเซเว่นให้หน่อยได้ไหมเกี๊ยวซ่าหมู
แล้ววันหิวอะไร
ที่พระประโทนพระประโทน
กินอะไรเซเว่นก่อน
พระประโทนนครปฐม ร้อน เกี๊ยวซ่าหมู กินลองท้องไปก่อน หิวมาก
ในขวด ซื้อมาสองขวด
ให้ตายเดี๋ยวเบ
คนนี้เหรอที่ชอบอ่ะ ก็ชอบมั่งนิดหน่อย ชอบอีกอันหนึ่ง
ถึงอเมริกาแล้วนะคะ
ของเรา
ที่จอดรถหายากมากแต่เราก็หาได้ แต่ก็หิวอีกแล้ว <laughs> หิวแล้ว นิ่งก็หลับขยับก็กินนะคะ ไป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 
แต่แตงโมไหมนี่
วันนี้คุณตั้งใจจะเอาอะไรฉันไม่เอา
หนูก็ไม่เอาอะไร
หรอ อุ๊ย ใบบัว ชุดออกกำลังกายต้องมาแล้วรู้จักสิ เธอเราจะไงจะขึ้นบันไดเลื่อนไหมทางนี้ไปคนเยอะมาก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 ใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ใช่ไหมจ๊ะสายฝอ
ถูก ดีมากกว่าอะไร
ดูไปนู่นดูนี่ยังไม่หาอะไรกินเลย
อุ้ยพี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปสติกเกอร์ด้วยนะ
โอเค เหมือนเด็กบ้านนอกเข้ากรุงแล้วหนึ่ง เลี้ยง มันมีเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ก็หมูย่างไง
อ๋อโอเค
เกาหลีนะอุ้ยบานเลย
ไปเถอะแต่หิวแล้ว
ไม่เลยเว้ย
ไป
เดี๋ยวต้องให้มามาดูเดี๋ยวมามาก็จะมาซื้อมากินโมโม่
เอามาม่ากินโมโม่
ลองโมโม่มาลองกินนะ
ไปกิน Nice to meet you
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่านายพิมพ์มือที่พูดผิด
ลงมติ กันแล้วว่าจะกิน Nice to meet you ไป เฮ้ยมีโออิชิแกรนด้วยนะ
คืออะไรอะคืออะไร
อาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่
อ๋อ
วันนี้เขาเลือกกินเป็น Nice to meet you อะตามใจเขาหน่อยนะคะ คือเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ คิดว่าอันนี้ถั่วเน่าไม่ใช่มันถั่วหวาน
ไม่ลองดูเขาต้องมีอะไรนะ ถ้ากินผัดวุ้นเส้นต้องกินจับเชค่ะผัดอะไรที่เข้าให้เหรอ
ขาดอีกอย่างอีก สารภาพ Nice to meet you ครั้งแรกนะคะ จริงๆจริงจัง
ละเอียดบอกอร่อย
เหรอ
ละเอียด
เดี๋ยวลองดูลองดู
ละเอียดชอบกินปู
<laughs> จริงๆกินเครื่องเคียงเล่นก็อิ่มแล้วเนาะ บ้านนอกบ้านนอกไม่เคยกิน
ตอนแรกจะสั่งอะไรวะ
อะไรนะ
แต่กลัวกินไม่หมด เป็นผัดวุ้นเส้น
อยากสั่งมาม่าแต่มันเผ็ดอ่ะ
ลองไหมเผ็ดมากไหมลองไหม
เขาบอกเผ็ด
มาม่า
เดินเดินช้อปปิ้งได้ค่าคู่ของแล้ว ใส่เลยใส่เลยเธอ60 บาท แต่ใน TikTok 19 บาท ปกติกินแต่อะไรคะหลินเปาหมาล่าบ้านสิงห์ หมาล่าสายพานนะคะบ้านสิงห์หลินเปาหมาล่าปกติจะประจำการอยู่ที่นั่นใช่ไหมจ๊ะ ไม่ได้อยากกินนะคะอยากกดอ่ะอยากกดอ่ะไม่ได้อยากกินเลยแต่อยากจะกด คือไม่ได้อยากกินนะแค่อยากกดอ่ะ
100 กรัม 80
หรอ
ถูกครับ
อุ้ยน่ากินนะเราก็มาซื้อรองเท้าแล้ว รองเท้าของออนนะคะ นี่ของใครเรายังไม่บอก ติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานเอาไว้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ตอนแรกจะซื้อใส่ไปใส่กับหม้อนะ อยากไปให้ใส่จะลง ว่าสีไหนสวย
ใครคะ เอาไม่ลองอ่ะ หวานขาวอ่ะหวานได้หมดแหละ
หรือไม่ก็สีฟ้า
หวานขาวหวานได้ เฮ้ยอันนี้เหมือนคนขายรถ
ไม่เหมือน อันนี้ก็เหมือน
นี่ก็สวยดี แต่ว่าอันเมื่อกี้สวยกว่า ได้ไหมได้อยู่นะ ได้อยู่แบบว่า ไม่ได้ อันนี้ดูดีนะ อันนี้น่ารักว่ะอันนี้ดีนะเดี๋ยวเหมือนจริง
จริง ใครลองสแกน
เออเอาเลยหิวแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ5:30แล้วมะ
อืม วันนี้กลับบ้านก็ประมาณราวได้2
5 โมง
ทุ่ม
ประเด็นก็คือเรามาแต่กี่โมงบ่ายโมง บ่ายโมงเย็น5 โมง
ขอเช็ดปากได้ไหม
ตอนนี้ให้หลานไปรอ ไอติมกับน้ำนะหิวน้ำมาก อ้าวทุกคนไม่ใช่ของกิน
ตุ๊กตา
มันไม่ใช่ของกินนึกว่าของกินคิดดูดิหิวจนอยากจะกินตุ๊กตาแล้วนึกว่าขนมมา เก็บดีๆนะ เดี๋ยวของ ได้มา2ตัว
ซื้อ2แก้ว
ให้ทายเถอะ
อันนี้นะคะ การซื้อเสื้อ Uniqlo สาวตัวเล็กก็คือต้องซื้อไซส์เด็ก
อันนี้ไซส์เด็กใช่ไหม
ใช่
ก็จะถูกหน่อย
ถูกกว่า200 บาท
ใส่ไซส์เด็กได้ก็ใส่ไป
ภูมิใจ
ภูมิใจ นี่ของดิฉันได้มาเยอะแยะเลย นี่โอ้ยไม่ได้ของดิฉันของมัมไม่บอกว่าของใครรองเท้าครีมทามือแล้วก็น้ำหอม ไม่ใช่น้ำหอมอันนี้นะเอาไปใส่ตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็หอมแล้วก็เสื้อเนี่ยเสื้อตรงเนี้ยเสื้อตรงเนี้ยตรงหน้าเมกะ120ถูกเวอร์ฉันก็ได้มาแล้วแล้วก็มี H&M นิดหน่อยลดราคา
โอ้เยอะมากค่ะ
คือตอนช็อปนี่ไม่ได้ถ่ายคือตอนช็อปเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าแต่ละคนแบบ
อ้าวนิ่มมาก
ตอนช็อปนี่คือทุกคนแบบ กระจายตัวหากันไม่เจอเจออีกทีก็คือนะ
นึกว่าตัว 99 ที่ไหนได้499
อ่ะ ตอนนี้ 5:40 แล้ว เราควรจะไปจากที่นี่แล้วนะกลับบ้านจ้ะ
ที่บ้านรอแล้ว
เอ้ยไม่เราจะไปหาอะไรกินก่อนไหมเอ้ยเดี๋ยวไปหากินข้างนอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับทางนครปฐมเหมือนเดิมทางบางแค
นครชัยศรีเหมือนเดิมข้าวมันไก่ค่ะ
เออหน้าสดไป เออคือเธออยากมานี่เพราะเธออยากมากินในนี่ใช่ป่ะแล้วมันไม่มีที่อื่นหรอ
มี อร่อย
แต่เมื่อกี้คนเหมือนเขาชี้ว่าเอ้ยนี่อยู่ไหนอยู่นี่อยู่ไหน สาบานเลยนะเดินเมกาเนี่ยมีหลงนะ ถ้าไม่ได้แบบ
จริงเฮ้ยยังไม่ได้ไปอีเกียเลยเนาะ
เออแต่ไม่เดินโซนอีเกียอยู่แล้วเพราะว่าหลงแน่นอนแต่ว่าถ้าเดินโซนเนี้ยไม่หลงแต่ต้องใช้เวลานิดนึงในการหารถนี่เราจะต้องจับทางให้ถูกถ่ายรูปเสาไปเลยถ่ายรูปเสาแล้วไงก็หลงนะคะตอนนี้รถติดหนักมากค่ะออก ไปกลับบ้านได้ เนาะ ถึงบ้านกี่โมง
2 ทุ่มได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวขับรถก่อนไข่แดงตกไปแล้วใช่ไหม ไข่แดงตกแล้วเราก็ยิ่งขึ้นนะเนาะ ก็เลยไม่เห็น
อะไร
เปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึง วาย เห็นไข่แดงไหม ไข่แดงเดินตกแล้ว เออทำไมตกเร็วเหลือเกิน สวยอ่ะ สวยอ่ะ ตก กำลังตกแล้วอันนี้สีส้ม ซันไลท์เป็นชื่อ กาแฟที่ร้านประจำเราชื่อซันไลท์แบบเป็นกาแฟส้มเนี่ย
ใช่
ส้มซัน
ใช่
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้ต้องเข้าอุโมงค์แล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิใช่ปะ
ไว้ประเทศไป เออใช่
ว้าว หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ตะวันลับขอบฟ้า ตอนนี้ก็อยากกินโอกระจูอ่ะเธอเราเห็นเขาแบบ รีวิวอะไรนะแรปอ่ะแรปโอกระจู อยากกิน โอกระจูแล้วหนึ่งนะตอนนี้ก็ให้พี่กิฟลงไปซื้ออยู่ แล้วอยู่เส้น เขาเรียกว่าอะไรกาญจนาใช่ปะ รู้แต่ว่าหมายเลข9อ่ะถนนหมายเลข9 <laughs> กาญจนาใช่เรากำลังจะกลับบ้านแต่เรากลับทางนี้นะ เราอยากกินแรปเราให้เขาไปซื้อแรปให้ที่ โอกระจู มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
แม่จะวีนรอนานเกินไหนบอก20
เธอเราได้กินอะไรนะ
กินไปแล้ว
กินโอ้กิน
ทิ้งไปแล้วด้วย
ของเราเป็นไก่2อันให้ไม้อันนึง
กี่อันเนี่ย อ๋อเหรอ
245อันละ
อ๋อ อันใหญ่ไหม
ไหนต้องลองดูสิ
เราเอาแรปไก่มาแล้วเลือกแป้งแครอทกัน
โอเค
อันนี้นะคะโอกระจูที่อยากใฝ่ฝันแต่ไม่อยากรอแล้วโคตรนาน
โห
โอ้
โอ้
ต้องมนเขาแล้วลืนนี่ลิโดนของ
โอ้บ้องใหญ่
ใหญ่มาก
อันเท่าไข่
กินอะไรไปนะเมื่อกี้ชาไข่มุกเหรอ
ใช่
ไปแก้วที่สองแล้วบอกฉันว่าขี้จะแตก
ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว
ก็มันขี้ก่อน แล้วมันก็วิ่งวิ่งไปปุ๊บ
<laughs> แล้วเธอรู้ไหมว่าที่นี่มี
ไม่รู้
อ๋อแล้วเจอแล้วเป็นไง
แล้วคือมันอยู่ตรงข้ามกับโอ๊กกระจูพอดีเลย
โอ้เซอร์ไพรส์ส
แล้วลูกอ่ะเขาก็อุยากจะแบบออกจากโอกระจูเพราะว่ามันเหม็นผัก
ดๆ จะกินเลยเหรอ
ก็ต้องกินดิจะหิวแล้วไม่เหรอ
ได้
กินมาละ
แลบโอกระจูใหญ่มากอะ อืม อืม
ได้ปะ
อร่อยอ่ะ อันนี้เอาแป้งอะไรมา
แครอท
อร่อยอ่ะ
กลัวมันไม่กินเลยเอาลิเจให้มัน
แล้วเดี๋ยวนางมาใช่ไหม อะไรกรุบกรุบอร่อย หรือว่า กรุบกรุบ <laughs> บ้า
นอน
อืม
เราขับรถมากินนี่ใกล้เหรอ นี่จะถึงบ้านเราเหรอ
ใช่
ก็เราฝากนางซื้อไอ้นี่ด้วยไงแต่ว่าเราบอกว่าค่อยมาเราฝากนางซื้อ
อุ้ยนุ่นระวังฝากนางซื้ออะไรวะ
แอลกอฮอล์เอ๊ะ
รถข้างหลัง ไก่ทอดเหรอ
อืม
ไก่ทอดใช่ป่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
ของไม้หมู
มึงไม่มีอะไรคำว่าไกลถ้าใจเราอยากไปจำไว้
นั้น วันพาหน้าพาแม่มากินเลย สเต็กอะไรอ่ะถั่วมัน
กระดาษ
ใครยายนุชบ้างอะ
โอเคอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
แต่วันเกิดยายนุชพามากิน
มันไม่กินหรอ
ใครหวานอ่ะ อือหือ เขาเหม็นผัก เขาเข้าไปแล้วเขากินผักสงสารหลานมาก ร้านเนี้ยเหมาะกับยายนุช
ทำไม
แบบน่ากินผักแบบจานโตยายตึงก็น่าจะกินได้พวกสตงสเต็กอะ ตอนแรกจะซื้อสลัดแบบทูน่าแซ่บที่มีมาแล้ว200 กว่าบาท
ดี อันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาส่ง น้องสาวเราทำงาน
หวานแล้วลิ้นเปล่านะคะกำลังต้องการนะคะ
ดินเปานะคะ
ปลุกก่อน เจ๊หวาน
หวานตื่นแล้ว
เฮ้ยคนเยอะจริง
เอาอะไรเยอะ
นี่นะคะบุฟเฟ่
ที่เขาซื้อลูกค้า พี่ลงไหม
ลงไหมคะไม่น่าจะได้ลงอะค่ะ
Why?
เพราะว่า
เร็วมาหมามาแล้วนะ
เขียนมาเห็นว่าลูกค้า เพื่อนๆสนใจมาทานบุฟเฟ่ชาบูได้นะคะที่หลินเปาบ้านสิงห์
เดี๋ยวลงไปบอกมาหมาหน่อยว่าอยู่ลาดลีแบบ
ใครอยู่ละลี
ไอ้นั่นไงแป๊บเดียวเอล่า
อุ้ยอุ้ย
โทรศัพท์ตกค่ะ
See you again.
ซียูค่ะ น้ำหนูไปไหนน้ำไทย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำไทย
เจ๊หวัน ลืม
บ้านไม่ได้หรอพี่
ทำไมอ่ะ
หนูไม่มีรถ หนูไม่มีรถ
ก็เดี๋ยวกลับพร้อมป๊าป๊าไง
ไม่ได้พรุ่งนี้หนูจะไปโรงเรียน
ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ วันนี้ก็คือตอนไปอ่ะรู้สึกคันๆไว้แล้วแบบ พอกลับมาบ้านมาดูแล้วเราเป็นแบบ แดงๆแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ย
เป็นทั้งหมดเลยปะ
เดี๋ยวลองทายาดูก่อน ลองทายาดูก่อน โอ้ย
ตอนนี้ก็คันหมดเลยเหรอ ทั้งตัวปะเนี่ย
เป็นเหมือนตรงเนี้ยเลยอ่ะแดงๆอ่ะ เนี่ย เป็นไรอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นอ่ะ
ไม่งั้นไปหาหมอเหรอ
เดี๋ยวทายาลองทายาดูก่อนลอง วันนี้ก็จบภารกิจ ได้กิน แรปของโอกระจูที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ได้ครีมทามือ เพราะว่าซับหมูอ่ะ มีดอ่ะกำมีดอ่ะ แล้วมันเราต้องมีครีมทามือบำรุงมือนิดนึง เพราะเราใช้มือในการสับหมูสับมือ <laughs> นะคะ แล้วก็ขมาขมีดชอบเอาใส่ไว้ในเสื้อผ้า แล้วก็ชอบใส่รถไว้ด้วยหอมหอม แล้วก็รองเท้าของขวัญให้คุณมัมให้คุณแม่ แต่ว่าแม่ยังไม่รู้เรื่อง เพราะว่าติดสินบนเจ้าหน้าที่พนักงานไว้ตั้งแต่ปีใหม่ <laughs> น่าจะเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย เพราะว่าของแม่เก่าแล้ว แบบน่าจะสบายเลือกเป็นของอ่อนนะ แล้วก็ได้เสื้อผ้า120 100อุ้ยได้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 อ่ะมีคนเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เทเสื้อผ้าแล้วหนึ่ง วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บุยบุย เดี๋ยวจะถ่ายมาอีกนะ <laughs> แบบไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ชีวิตนี้ก็นี่แหละ ขายของไปวันพักก็หยุดพักผ่อนสำหรับวันนี้บายบุย
ไม่ไปอีก5 เดือนต้องเก็บไว้5 เดือนจ้ะ
<laughs> บายบุยนะจื้อบายบุยนะจ๊ะ ถูกแล้วจ้ะบายบุย